เห็นไหมครับมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้ เนี่ย นะครับน้ำมันมันจะฉีดขึ้นมาที่รูเล็กๆตรงนี้อันนี้เป็นรู pilot ส่วนในทองเหลืองตรงนี้คือรู main ที่เราประกอบตอนแรกนะครับอ่ารถสตาร์ทไม่ติดนะครับจอดไว้นานน้ำมันบูดนะครับเครื่องเดินไม่นิ่งไม่เรียบนะครับสำลักสะดุดอะไรใดๆก็ตามนะครับถ้าเราต้องการถอดคาบูออกมาล้างครับตัวนี้เป็นคาบู wave นะครับให้เราถอดออกมาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับเราอยากถอดอะไรก็ถอดออกมาเลยนะครับหลักๆนะครับน้ำมันมันบูดนะครับ มันจะเป็นอาการลักษณะประมาณนี้มันจะข้างในมันจะแห้งนะครับ บางอันก็เหนียวเยิ้มแล้วแต่ว่าแห้งนานแห้งเร็วแค่ไหนนะครับ พอมันบูดมันแห้งมันตันมันเยิ้มนะครับพวกไอ้ที่มันแห้งต่างๆนานาเนี่ยมันจะเข้าไปตัน ในนมหนูนะครับ นมหนูตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ pilot jet main jet เนี่ยให้เราถอดออกมาแล้วก็ทำการล้างนะครับเนี่ยมีพวกแปรงพวกนี้นะครับขัดเลยขัดล้างตามรูต่างๆนะครับขัดล้างขัดล้างขัดล้างรูเล็กน้อยๆนะครับ เนี่ยถ้าเป็นรูนมหนูตรงนี้เราก็หาเข็มแยงนมหนูนะครับแยง แยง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 แล้วก็ปั่นนะครับ แยงแล้วก็ปั่น รูพวกนี้นะครับหมุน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 เข้าไปนะครับ ทำความสะอาดทุกรูให้มันโล่งนะครับว่าง่ายๆ นะครับเนี่ยรูเล็กๆข้างๆนี้ก็ต้องขัดด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยนะครับเนี่ยมันจะมีรูเล็กๆพวกนี้นะมีผลนะครับถ้ารูพวกนี้มันตันมันก็น้ำมันขึ้นมาได้ ไม่เต็มที่นะครับขาดขาดหายหายนะครับถอดออกมาทำความสะอาดนะครับพวกรูพวกเนี้ย เนี่ยรูพวกนี้เราก็ขัดนะครับขัด ถอดออกมาขัดเช็ดล้างนะครับให้หมดทุกรูรูไหนที่มันขัดได้เราขัดให้หมดนะครับ ตามช่องทางเดินต่างๆ ใต้นี้นะครับใต้นี้มันจะเป็นกองน้ำมันด้วยนะถอดออกมานะครับไหนๆก็ถอดออกมาแล้วถ้าถอดออกมาแล้วมันแบบขี้ฟงขี้ฝุ่นตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับล้างออกนะครับตัวนี้มันเป็นกองน้ำมันนะครับ ถอดออกมาล้างให้หมด ท่อทางเดินต่างๆนะครับท่อน้ำมันต้องโล่งอากาศต้องโล่งนะครับคาบูมันถึงจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับพอเราล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับมาค่อยๆประกอบกันนะครับ นมหนูเมนเจ็ตก่อนนะครับปึ๊บนี่นะครับดูนะ ตรงนี้มันจะเป็นปากบานก็ต้องเอาปากเรียบมาประกบนะครับถ้าอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้ นะครับนี่เอาอย่างนี้มาประกบนะครับเราก็จะหย่อน ฝั่งนี้ลงไปก่อน โบ๊ะนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปอ่ะเดี๋ยว ถอดออกมาให้ดูก่อนนะครับว่า เวลามันเสียบเข้ากับเข็มลูกเร่งเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะไหน มันจะอยู่ลักษณะนี้ ปึ๊บ อยู่ลักษณะนี้นะครับนี่ข้างใน ประกบแนบชิดเวลาเรียงเรียงแบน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 นะครับอ่าประมาณนี้ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่ปึ๊บ ปึ๊บนะครับหมุน แล้วก็ตัวนี้ นะครับ Pilot Jet เกี่ยวตัวนี้เข้าไปครับปึ๊บ ใส่สลักล็อกครับ ดันเข้าไปธรรมดาเลยปึ๊บ นี่ เวลามันตกลงก็อยู่ประมาณนี้ ดันขึ้น ทีนี้ถ้าเราประกอบผิดนะครับ เห็นขาค้ำตัวนี้ไหมเนี่ยนะครับ มันจะไม่ มันจะไม่มาค้ำเห็นปะ นะ มันจะ ถ้าเราประกอบผิดทางนะครับ เนี่ย ขาตัวเนี้ยนะครับ มันจะค้ำ มันจะค้ำตัวมันเองเห็นปะ ทำให้มันหย่อนลงแค่นี้นะครับ เวลาน้ำมันดันขึ้นมา มันก็จะดันขึ้นไปปิดเข็ม ประมาณนี้แล้วการทำงานนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว <coughs> ซีลตัวนี้นะครับ ถ้ามันแข็งเปื่อยกรอบแตก แล้วก็ซื้อชุดซ่อมมาเปลี่ยนนะครับ รูตรงนี้อยู่รูเดียวกันนะครับ มันเป็นรูจ่ายน้ำมันเข้า ปึ๊บ ขันน็อตไปสองตัวครับ ประกอบ Air Cut Off Valve นะครับ แผ่นไดอะแฟรมตัวนี้ถ้าฉีกขาดเปื่อยแข็งกรอบก็ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ตัวผ้าปั๊มตัวนี้นะครับ ปึ๊บ มีสปริงนะครับ แล้วก็สปริงดันเข้าไป ประกบเข้าไปนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีรูอยู่นะครับ แล้วก็ให้มันตรงกับรูตรงนี้ โดยที่รูตรงนี้ จะมีโอลิง มียางอยู่หนึ่งอัน เช่นกันนะครับ ถ้ายางเปื่อยแข็งกรอบ ก็ซื้อชุดซ่อมมาเปลี่ยนนะครับ ประกบให้ถูกฝั่ง ใส่เข้าไปแล้วขันน็อตครับ ตัวนี้น็อตปรับน้ำมัน ปรับอากาศ Pilot Jet นะครับ มันจะปรับทั้งอากาศและน้ำมันในตัวเดียวเลยนะครับ มันเปิดออกมาเนี่ย อากาศจะวิ่งเข้าไปที่รูตรงนี้เยอะนะครับ แล้วมันก็จะดูดน้ำมันขึ้นไปจ่ายที่ Pilot Jet Pilot Jet จะมีรูน้อยๆอยู่ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ดู เห็นไหมครับ มีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้ เนี่ย นะครับ น้ำมันมันจะฉีดขึ้นมาที่รูเล็กๆตรงนี้ อันนี้เป็นรู Pilot ส่วนในทองเหลืองตรงนี้คือรู main ที่เราประกอบตอนแรกนะครับ มันจะฉีดกันอยู่สองรูเนี่ย รูน้อยๆตรงเนี้ย น้ำมันจะขึ้นมากหรือขึ้นน้อยมันอยู่ที่การปรับน็อตตัวนี้นะครับ เป็นตัวประคองในรอบเดินเบานะครับ ตัวช่วยจ่ายน้ำมัน อันนี้น็อตค้ำลูกเร่งนะครับ มีสปริงตัวหนึ่งเหมือนกัน ใส่เข้าไปตรงนี้ <coughs> ตัวนี้คือท่ออากาศเข้านะครับ เข้าไปตรง Air Cut Off Valve ส่วนตรงนี้เป็นรูระบาย อากาศเข้าให้น้ำมันล้นออกนะครับ เป็นรูระบาย อันนี้คือ สายน้ำมันเข้าตรงนี้เป็นก๊อกปิดเปิดปิดเปิดนะครับ แล้วแต่เราจะเอาก้านขึ้นอยู่ข้างบนหรือข้างล่างก็แล้วแต่เรานะครับ ถอดออกได้นะครับ มีน็อตอยู่ อย่าไปบิดแรงเดี๋ยวหัก ตัวนี้ก็เป็นตัวเปิดปิดโช้คเฉยๆนะครับ ก็เอาสายมาใส่ตรงนี้ นะ โอเค ลูกเร่งนะครับ ลูกเร่งเข็มน้ำมัน main jet นะครับ ใส่สปริงเข้าไปนะครับ ถ้ามีบากให้ปรับเนี่ย บากล่าง จ่ายน้ำมันเยอะ บากบนจ่ายน้ำมันน้อยนะครับ เราก็ลองไปปรับดูนะครับ ถ้าเครื่องมาตรฐานเดิมๆ standard เอาไว้อยู่ตรงกลางนะครับ หย่อนเข้าไปในรู ตรงนี้มีฝาล็อกของมันอยู่นะครับ <coughs> ใส่เข้าไปแล้วก็ดันแล้วก็หมุนปิด ลักษณะประมาณนี้ แล้วก็ประกอบนะครับ ถ้า จะเอาสายคันเร่งประกอบแล้วก็มาเกี่ยวตรงนี้เนาะ แต่ทีนี้ฝั่งที่ถูกต้องนะครับ ไอ้บากเล็กๆตรงนี้เฉียงๆตรงนี้มันจะมีร่องยาวๆนะแล้วก็บากเล็กๆตรงนี้ บากเล็กๆให้อยู่ฝั่งน็อตลูกเร่งนะครับน็อตลูกเร่งมันจะวิ่งมาค้ำที่บากตรงนี้ หมุนเข้าเยอะ ยกเยอะนะครับ รอบสูงอากาศเขาเยอะน้ำมันเขาเยอะนะหมุนเข้าน้อยรอบจะต่ำลงนะครับ แล้วก็หย่อนลงไปให้ถูกทางมันจะเข้าลงล็อกลักษณะนี้ ยกขึ้นยกลงนะไม่ติดขัด ไอ้สปริงครับ ไม่มีอะไรแล้วตัวนี้ก็ ปิดฝา จบแล้วครับ เทคนิคนะครับ ถ้าใครจะรื้อออกมาล้างนะครับสำหรับเดิมๆเลยคือให้ถ่ายรูปทุกขั้นตอนนะว่าเอ้ยน็อตตรงไหนมันอยู่ยังไง หรือจะอัดเป็นคลิปวิดีโอเลยก็ได้นะครับ ยาวๆเลย เวลาเราประกอบเราจะได้ไม่ลืมนะครับ อันนี้ก็ถอดประกอบได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวถอดประกอบล้างได้เลยนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ไปแล้วดีครับ